เสียงเลยเสียง เร็ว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 
หลังเข้าบอกด้วยบอกด้วย
เยี่ยม
ได้ครับขามาครับได้ตั๋วขามาแล้วครับ
ลูกนับแต้มกับลูกเลย
ยิงเยอะๆนะ
เจอจริงครับเน้นอย่างตอนนี้เขา
เจ็บ
ดี
โอ้ย เอาคืนเอาคืน ไปเร็ว ไป โอ้ย โอ้ย เฮ้ย นิดเดียว
เบิร์ดเอาตัวเบิร์ดเอาตัวลงมาเอาตัวนี้เบิร์ด
เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ด ไปแล้วยิงไอ้ ประตูเป็นมากเลย ประตูหันหลังให้จ้าเพิ่งเคยเห็นนี่แหละพระเจ้า ไปแล้ว ระวัง เย่ โอ้ยอีกแล้ว แจมแจม ไหลๆเลย เป็นเพอชุดเหรอคะ เป็นเพอชุด <laughs> งานพี่บวีก็ต้องใช้ชุดนี้แล้วนะ ช่วยหน่อย เย่
อ้อมหลังมาเลยอ้อมหลังมาเลย
โอ้ย ไม่แย่งกัน
เสียงอ่ะ
ชู เฮ้ย โอ้ย อุตส่าห์ปั้นหวก
ดีจ้าดีจ้า ดีจ้า
โอ้ย
สองดีดเลยแล้วก็เต้นเลย
เอ้ย ยิงนกตกป่า ทำไร
นี่ทีมอะไร AS ไอ้นี่ของ HP อ่ะ พ่อนี่ทีมอะไร HP รวมครับรวม
อุ้ย
ไอ้ฮวกไอ้ฮวกขึ้นเพลินเลยเว้ย
เออ จะเอาไงพวกจะเอา ขอสักลูก
ตรงนี้มีพ่อคือยิงก็ยืนนิ่งๆ ก็ยืน
โอ้ย
ใหญ่ใหญ่กว่า ใหญ่กว่า
อุ้ยระวังระวัง มีตัวว่างตัวหนึ่งข้างหลัง
ไอ้เสียงเลย
เฮ้ย
เดินมาพวกเดินมาเลยเดินมาเลย
หืมพวก
ออกไป เยี่ยม ดีมากใจดีมาก
ชัวเยี่ยมน้ำขึ้นหน่อย
เดี๋ยวพวกเล่นหน้า
กด
เพลินเพลิน เพลินเพลิน
ตัวไม่ต้องเติมมากตัว
นู่นน่ะเติ้ลน่ะเติ้ล
ไว้บุกพื้นที่ไว้ เติมเยอะ
หาลูกบอลหรือพัก
โอ้ยระวัง โอ้ย เบอร์22ค่ะเบอร์22
ไม่ต้องเติมเยอะหรอกพวก
ที่เข้าไปก่อน เฮ้ย
ฮัลโหล อยู่ในกระเป๋าสีฟ้าไอ้สีเขียวเขียว กระเป๋าเขาอะ เออ มีดู อ๋องั้นแสดงว่าอยู่ในรถแน่เลย
เราเป็นรู้
เฮ้ยแต่พี่หยิบมาแล้วดิ เออซิปหน้าซิปหลังหรือไม่อยู่ในกระเป๋าแดงพี่เบลอะ
เด็ดเด็ด
กระเป๋าแดงน้องเบลอะลองให้น้องเบลหาดู
พยายามใครวอร์มเลย
เออ
บอกไป โตวอร์มอะไรเนี่ย ไปยืนหาเลย
เฮ้ย
ก็เปลี่ยนพี่เปิ้ลออกเลยปาไปยืนเซ็นก็ได้ พักไปเลย
ฝากใส่กล้องเลยดิขอใส่
เปลี่ยนหมด
ใส่กล้อง
ตัวหลักยืนคุมไปก่อน เดี๋ยวรวนเดี๋ยวรวน
มันจะหมดแล้ว
จัดยกชุดเลย
เดี๋ยวรวน
ครึ่งหลังจัดยกชุดเลย เปลี่ยนเป็นยกชุดดีกว่า
มีเงินไปเปลี่ยน
พอ
เก็บลูกเก็บแต้ม
ได้ปะ